ความสุขที่แท้นั้นหาใช่เรื่องที่ซับซ้อนไม่ แต่มันคือเรื่องง่ายๆ ที่เรา มักจะลืมไป ฝันเห็นสิงโต ทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันเห็นสิงโตกำลังเดิน ทำนายฝันได้ว่า ช่วงนี้ระยะนี้ต้องพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบ ในการช่วยเหลือผู้อื่น หากคิดที่จะร่วมลงทุนกับบุคคลใดก็ตาม คุณจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบในด้านส่วนแบ่ง ควรระวังเรื่องสุขภาพไว้บ้างจะดีในช่วงนี้ ทางด้านคนโสด มีโอกาสพบเนื้อคู่ที่มีบารมีพอตัว ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้ว ฝันลักษณะนี้เหมาะมาก ที่จะมีบุตรสืบสกุล หากผู้ใดฝันว่า ได้ขึ้นขี่หลังหรือลูบคลำสิงโต ทำนายฝันได้ว่า การงานหน้าที่จะประสบผลสำเร็จอย่างมากมาย มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่ในการงาน หากเป็นหญิงตั้งครรภ์ฝันนั้น บุตรที่อยู่ในครรภ์ จะเป็นชายที่มาพร้อมกับอำนาจวาสนา หากผู้ใดฝันว่า ถูกสิงโตไล่กัด ขอให้ระมัดระวังคำพูดไว้หน่อยจะดี คำพูดอาจจะไปกระทบอีกฝ่าย จนทำให้คุณต้องตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ คนที่จะมีปัญหากับคุณส่วนใหญ่แล้ว ค่อนข้างเป็นคนใหญ่โตกว้างขวาง ควรใจเย็นให้มากๆเข้าไว้ หากผู้ใดฝันว่า ได้เห็นรูปปั้นสิงโต หรือได้ปั้นรูปปั้นสิงโตนั้น ทำนายฝันได้ว่า จะเกิดอุปสรรคใหญ่หลวงเกี่ยวกับด้านการงานของคุณ โดยจะมาจากความไม่ยินดีหรือไม่เห็นชอบในผลงานของคุณ จากเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างาน จนมีเรื่องบาดหมางถึงขั้นทะเลาะวิวาทกันเลย หากผู้ใดฝันว่าได้ฆ่าสิงโต จะได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลใหญ่โตเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ที่คุณกำลังปฏิบัติอยู่ ศัตรูจะกลับกลายมาเป็นมิตร และจะได้โชคลาภก้อนโต ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นสิงโตเท่ากับ 4 หรือ 9 ฝันว่าได้ขึ้นขี่สิงโตเท่ากับ 2 7 9 หรือ 4 ฝันว่าได้ฆ่าสิงโต เท่ากับ 7 4 9 หรือ 0 อย่าลืมนะครับ การสลับตำแหน่งตัวเลขนั้น ก็เป็นส่วนสำคัญ ที่จะทำให้ผู้ฝัน ก้าวไปถึง สิ่งที่หวังไว้ ก็คือรางวัลในแต่ละงวด ขอให้ผู้ฝัน พิจารณาองค์ประกอบ ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกท่าน ฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ